สวัสดีครับท่านผู้ชมที่กำลังรับชมช่องอธิภัทร นนทะภาครับวันนี้เราจะพามารีวิวอะไรเดี๋ยวตามไปดูกันเลยครับ นี่ครับก็อยู่ใกล้ๆสี่แยกไฟแดงเรานี่เอง สี่แยกคลองน้ำไหลนี่แหละครับ มานี่หนึ่งก็จะมาเจอร้านนี้แล้วครับ อยู่ใกล้ๆกับร้านเจ๊วันดีนี่แหละครับวันก่อนก็มารีวิวแล้ว เข้ามาในร้านเลยครับ ยำแซ่บ ยำรวมมิตรยำมาม่ายำวุ้นเส้นทะเลนี่สวัสดีครับท่าน มาคนเดียว นี่ครับ ยำแซ่บครับดูเมนูครับ
วันนี้มาไม่มี ยำปลาดุกฟูมาแล้วค่ะหมด
เข้ามาในร้านโอเคอันนี้เจ้าของร้านปะครับเนี่ย
ลูกค้าค่ะ
อ๋อเป็นลูกค้าวันนี้ไปสั่งอะไรดี
วันนี้สั่ง ลาบหมูสุกค่ะแล้วก
ลาบหมูสุก็
ข้าวคลุกกะปิค่ะ
ข้าวคลุกกะปิ
ส่วนของครูพีสั่งเพิ่มเนาะ
ก็เหมือนกันนะมั้งเอาข้าวเจ้าจานเดียวก็ได้มั้งกินกับลาบหมู ใช่ไหม มาดูแม่ค้าในร้าน
ถ้าไม่อิ่มเดี๋ยวค่อยสั่งเพิ่มก็ได้
อันนี้กำลังทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
สวัสดีค่ะทำลาบหมูค่ะ
โอเคทำลาบหมูทักทายท่านผู้ชมหน่อย
ค่ะสวัสดีค่ะ
ร้านอยู่ตรงไหนครับ
ยินดีต้อนรับนะคะอยู่สี่แยกคลองน้ำไหลค่ะเลยมาประมาณ50
จะแยกก่อน
เมตร
โอเคเดี๋ยวเรามา
ร้านบ้านยำแซ่บค่ะ
โอเคเดี๋ยวเรามาดูที่
รวนหมู
อ๋อตอนนี้รวนหมูอาจารย์พิมพ์ก็สั่งลาบหมูเนาะ
ลาบหมูสุกค่ะ
โอเคครับ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
นี่ก็จะเป็นถาดใส่
จ้ะค่ะใส่ข้าวคลุกกะปิ
ข้าวคลุกกะปิ อ๋อถาดนี้เนาะอันนี้ส่วนอันนี้จะเป็นลูกค้าสั่งเป็นกล่องใช่ไหม
จ้ะ อันนี้เป็นกล่องข้าวผัดกะเพราหมู
อ๋อถาดเขาก็จะมีถาดใบใหญ่แล้วก็มีจานมาลองมี ใบตองใบตอง อันนี้ข้าว
ค่ะ
กำลังทำผัด
ข้าวคลุกกะปิ
คลุกกะปิ
ค่ะ
อันนี้เราดู2เมนูเลย
สองเมนูเลย
อาจจะสลับไปสลับมาเนาะ
ค่ะ
ข้าวคลุกกะปิ กะปินี่เป็นกะปิสั่งมาเองหรือว่ายังไงครับ
กะปิสั่งมาเองค่ะจากทางใต้
ทางใต้เลย
ค่ะ
กะปิแท้เลยเนาะ
แล้วก็มาปรุงเครื่อง
ปรุงเครื่อง
ค่ะ
อันนี้1จานใช่ไหม
หนึ่งจานค่ะ
โอ้ปริมาณข้าวก็เยอะเนาะ ขายถาดเท่าไหร่
50 บาทค่ะ
ถาดละ50เดี๋ยวเรามาดูว่า50 บาท มีอะไรบ้าง ระหว่างรอเรามาดูนะภายในร้านเขาจัดร้านได้สวยงามบ้านยำแซ่บ ข้าวกะเพราถาด
ค่ะ ค่ะ
นี่นะครับ
0631487097 สั่งได้ค่ะ
ครับโอเคเมนูโอ้เขาจัดร้านได้สวยนะ เครื่องนี้เรามีหัว มีอะไรบ้างครับเนี่ย
เครื่องมีอะไรบ้าง
มีมะม่วงซอยค่ะมีหอมแดง
มะม่วงซอ หอมแดง
มีไข่เจียว
มีไข่เจียวเดี๋ยวเราทำไปดูเลย
แตงกวา
ไข่เจียว แตงกวา
แล้วก็กุนเชียง
กุนเชียง นี่นะครับ50 บาทนี่
ค่ะมีพริกซอ
มีถั่วฝัก
โอ้โ
ย
ยาว
หถาดเลย ยาวอันนี้เป็นอะไรครับ
อันนี้หมูหวานจ้ะ
หมูหวาน พริกซอย
ค่ะแล้วก็หมูหวาน
ใส่หมูหวานโปะข้างบน
จ้ะนี่คือเสร็จแล้วค่ะ50 บาท
นี่แหละครับเสร็จแล้วครับเนี่ยครับ1จาน50 บาท นี่ครับท่านผู้ชมครับหนึ่งจานข้าวคลุกกะปิ ไม่ใช่จานเขาต้องเรียกว่าถาดเนาะ
ค่ะ
กะเพราถาด
กะเพราถาดข้าวคลุกกะปิถาดถาดเบอเริ่มเลยครับกินคนเดียวไม่หมดหรอกครับเพราะว่า ผมกับอาจารย์พิมพ์เป็นคนกินน้อย นี่มาดูนะ
ก็จะมีใส่น้ำปลา
น้ำปลา
น้ำมะนาวคั้นสดค่ะ
น้ำมะนาวคั้นสด
แล้วก็มีพริกป่นข้าวคั่ว
พริกป่นข้าวคั่วนี่ครับนี่
ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวใส่ผักลาบ
ครับ ผักรวมเนาะ
ค่ะ
โอเคต่อในลาบหมูนะคนกำลังคนเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเราก็จะไปดูที่โต๊ะอาหารกัน
ค่ะเดี๋ยวใส่จาน
เลยครับ ใส่จานสวยๆแล้วก็มีผัก เครื่องเคียง โอเคครับ
นี่ก็50 บาทเหมือนกัน
ครับโอเค50 บาทแล้วอาจารย์ก็เอาข้าวเปล่าจานหนึ่งเนาะ
ข้าวเปล่าจานค่ะ
โอเคครับเดี๋ยวไปดูที่โต๊ะเลยครับ นี่ เรามาที่โต๊ะอาหารแล้วครับอาจารย์พิมพ์ก็ ถาดที่สวยยกโชว์หน่อยนี่สวย50 บาทครับมื้อนี้นี่50 บาท
สำหรับผู้ชายหรือว่าคนที่กินจุๆนะโอ้โหอิ่มแบบ
ใช่ใช่ลาบ50 บาท
อิ่มไม่รู้จะพูดยังไงเลยค่ะ
มื้อนี้ก็ 100 บาทโอเคเดี๋ยวเรามาทานกันเลยครับ
จริงอยากกินยำวุ้นเส้นด้วย
เอาไปละ เอามา
นี่ตับหวานก็มียำวุ้นเส้นเลยตำไข่เค็ม มีอันนี้ด้วยค่ะพี่พีอะไรนะเนี่ย ทะเล
เขาไม่ทำเปรี้ยวดี เราไม่กินเปรี้ยวนะ
อร่อยค่ะ
มาครับท่านผู้ชมครับวันนี้เรามารีวิวร้าน บ้านยำแซ่บกะเพราถาด
เห็นไหมคะ
เมื่อกี้ก็พาท่านผู้ชมดูแล้วนะว่ามีอะไรบ้างนะ เครื่อง ได้เยอะมาก ทานคนเดียวไม่หมดหรอกครับ ถ้าท่าน
เนี่ย อันนี้ก็อร่อย
ต้องมีหอมหัวใหญ่
ไปชิ้นเดียว พี่ตักเอานะคะ แบ่งกัน
วันนี้อาจจะฟื้นธรรมชาติสักหน่อยปกติทานข้าวเหนียว
วันนี้ร้านข้าวเหนียวข้างๆไม่มา
ร้านป้า ปกติมันจะมีร้านไก่ย่างส้มตำ เอาไม่แต่งนะ
อืม พี่กินกับ
กับลาบ
อืมอร่อยค่ะ แบบไม่ได้เปรี้ยวมากแล้วก็ไม่ได้มันไปเลย คืออะไรรู้ไหม
มันได้ความเปรี้ยวจากมะม่วง
อืมเนี่ยมะม่วงค่ะอร่อย เนี่ยกินกับพริกนี่
มะม่วงเขาก็เก็บไว้ได้เนาะ
อืม
แสดงว่าเขา รักษาดี เพราะว่า อันนี้มันต้องมี มะม่วง
ก็มะม่วงสามฤดูไง
ให้เรามาดูนะ ว่าเขามีอะไรบ้าง ในแต่ละคำ เขาจะมี หมูหวาน มีถั่วมีพริก มีกุนเชียง มีไข่เจียว มีมะม่วง กี่อย่างเลย หอมหัวใหญ่ครับท่านผู้ชมครับ นะครับ
ต้องมีพริกถึงจะอร่อย
ได้กินกับพอ
คนจะมา
นี่ครับ ท่านผู้ชม ผ่านไป5 นาที ใกล้จะหมดแล้ว ปกติทานข้าวไม่ค่อยหมดนะร้านนี้โอเคเลย กะเพราถาดนะชื่อร้าน บ้านยำแซ่บข้าวกระเพราถาดตอนนี้เราสั่งเป็น
ข้าวคลุกกะปิ
ข้าวคลุกกะปิเนี่ยครับถาดใหญ่ถาดนี้ราคา50 บาทนะครับ ที่ให้ท่านผู้ชมได้ดูเมื่อสักครู่นะครับแล้วก็จะมีลาบหมูครับ นี่เมนูของเราแล้วก็ข้าว1 จานข้าวสวย1 จาน งบประมาณวันนี้ก็หมดไป100 บาท ร้านเขาก็สะอาดสะอ้านดีนะครับ โต๊ะเก้าอี้ก็ ดี แก้วน้ำก็สะอาดนะครับ แก้วน้ำก็สะอาด นี่เราอิ่มแล้วครับท่านผู้ชม นี่ป้าเจ้าของร้าน บ้านยำแซ่บ กระเพราถาด นะครับเขาจัดร้านได้สวย นี่นะครับเมนูก็มีตามนี้นะครับ ร้านก็อยู่ใกล้ๆกับสี่แยกคลองน้ำไหลเราเนี่ยครับแถบนี้ก็จะเป็นฝั่งนี้ก็จะเป็นมีร้านอาหาร นะครับมีร้านส้มตำนะมีร้าน ยำแซ่บกะเพราถาดนี้นะครับเป็นเจ๊วันดีนะครับอยู่ใกล้กันนะครับท่านผู้ชมก็ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะของท่านผู้ชมช่วงพักเที่ยงเดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์ เจ้าของร้านอีกครั้งหนึ่งนะครับก่อนปิดคลิปนะครับ อ๋อวันนี้ลูกค้าเยอะเลย อันนี้มีเมนูอะไรบ้างครับเนี่ย
นี่กะเพราทะเลค่ะ
กะเพราทะเลกะเพราทะเล
บ้านไส้กรอกกลับบ้าน
ใส่กล่องเนาะมีลูกค้ามายืนรอ เดี๋ยวทำไปสัมภาษณ์ไปด้วยก็ได้
ได้ค่ะ
แล้วเปิดขายทุกวันไหมครับเนี่ย
ทุกวันจ้ะนอกจากมีธุระก็จะปิด
อ๋อปกติก็ไม่ได้หยุด
ไม่ได้หยุดค่ะ
นอกจากว่าเราจะติดธุระมีงานด่วนอะไรเงี้ยเนาะ
ค่ะ
เปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับ
8 โมงเช้าถึงบ่าย 3 โมงครึ่งค่ะ
8 โมงเช้าถึงบ่าย 3 โมงครึ่ง
3 โมงครึ่ง
โอเคนี่คุณแม่ที่อยู่ใน
คุณแม่
รูปเมื่อกี้นะรูปสวยๆเมื่อกี้ตัวจริงก็สวยนะ
เด็กเสิร์ฟค่ะเด็กเสิร์ฟ
เด็กเสิร์ฟจ้า <laughs> เด็กเสิร์ฟจะเดินไม่ไหวละ
โอ้ น่ารักมากเลย ก็ดีเนาะแม่เนาะจะได้เป็นการออกกำลังกายไปด้วยนะครับ นี่นะครับ ก็มีเป็นแพ็กเกจ ห่อให้ดีๆครบชุดนะครับมีพริกปลา
ครบชุดเลยค่ะ
อ๋อไข่ดาวด้วยใช่ไหม
ไข่ดาวด้วยจ้ะไข่ดาวกุนเชียง
โอเค ตอนนี้ก็ราคาเท่าไหร่ครับ
50 บาทเหมือนกันจ้ะ
50 บาททะเลก็50เหรอ
50ค่ะ
นี่นะ50 บาทอ่ะ
เหมา50หมดเลยค่ะ
โอ้โห ได้เยอะจังเลย เดี๋ยววันหลังต้องมาทานทะเลซะละเราไม่ต้องไปถึงทะเลอาหารทะเลสด
ค่ะ
ๆเนี่ยนะครับ น้องสาวเขาบอกคุณแม่เป็นเด็กเสิร์ฟ <laughs> แม่เขาถือโอกาสออกกำลังกายไปด้วยนะแม่เนาะ
เด็ก ค่ะออกกำลังกายค่ะ
โอเคมีเขียนไว้ให้ด้วยนะครับ
จ้ะ
โอเควันนี้เราอิ่มแล้วเดี๋ยวจะกลับไปทำงานต่อเดี๋ยวให้
อิ่มแล้ว ค่ะ
น้องสาวฝากร้านหน่อย
ค่ะอย่าลืมบ้านยำแซ่บนะคะสี่แยกคลองไหลยินดีบริการค่ะ รับรองอิ่มค่ะ
อิ่มแน่นอนล่ะครับ
อิ่มแน่นอนค่ะอิ่มเลย
50 บาทก็อิ่มได้อิ่มไม่ใช่คนเดียวด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ
คนที่มาด้วยก็อิ่มด้วยสั่ง50 บาทนี่อิ่ม
ค่ะ
โอเคนะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับยังไงก็นี่คือ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ครับอีกหนึ่งทางเลือกนะครับของ
ค่ะ
ร้านอาหารช่วงพักกลางวันนะครับ เปิดเช้าถึงบ่าย 3 โมงนะครับก็เจอกัน ใหม่คลิปหน้านะครับเดี๋ยวเราจะมีอะไรมาให้ท่านผู้ชม ได้ชมได้ดูจะพาไปรีวิวตรงไหนมีร้านไหนอร่อยๆก็จะพาท่านผู้ชมไปวันนี้มาที่นี่ครับ บ้านยำแซ่บครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ